สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องแคท Channel ว้าย กับบรรยากาศยามมื้อแลงคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศเลิกงานมา มื้อนี้มารับประทานคือเก่าพี่น้อง เลิกงานมาก็เลยคิดอยากกินส้มตำร้านเดิม พี่น้อง ร้านเดิมจ้า ร้านเดิม นี่ ส้มตำ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ข้อยแกะก่อน บ่ทันได้แกะอยู่คือเก่าละจ้า เลิกงานมาก็เลยอยากกิน ก็เลยแวะซื้อ พี่น้อง พี่น้อง ว้าย ส้มตำ ว้าย อย่าเพิ่ง มึงอย่าเป็นอีหยังเด็ดขาด อย่าเป็นอีหยังเป็นเด็ดขาดเด้อ พี่น้อง พี่น้อง น่ากิน วันนี้ได้อันนี้นำหัว ได้ขนมจีน ก็เลยบอกเพิ่น อุ้ย ขนมจีนก็ได้หลาย เพราะว่า 5 บาทตรงนี้น่ะ อ๋อ กินเดี๋ยวข้อยจะกินเบิดขนมจีน ไม่มีผักหรอก อุ้ย มีอยู่ มีอยู่ เพิ่นให้ผักมาอยู่ อ๋อ มีผัก นี่ไง มีแคบหมู เดี๋ยวข้อยแกะแคบหมูก่อน โอ้ อุ๊ย อยากกินไหม เขาบอก โอ้ย คิดอยากกิน ส้มตำ มื้อนี้มาพ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อแลง ข้อยเลิกงานมา ข้อยก็เลยฟ้าวไปซื้อส้มตำมากิน ย้อนอยากกิน ส้มตำ ขนมจีน ขนมจีน อุ้ย เพิ่นให้หลายคัก ว่ามันปู ไม่กิน มันบ่สุก มันเป็นปูจืดแล้ว แต่มันบ่สุก ข้อยบ่กิน เผ็ด เผ็ดนิดหน่อย ใส่บักพริกอันนั้นอยู่กับบ่ปานใด แซ่บคัก แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ อยู่ไกล อยู่ไกล นั่งอยู่ไกล นั่งอยู่ตรงใดก็มาเด้อ มากินนำข้อย ส้มตำ ส้มตำ เสียงก็บ่มีดอก คืออย่างอากาศมันเปลี่ยนนั่นล่ะ เสียงข้อยก็เลยแบบ โอ๊ย แปลกๆ อากาศมันเปลี่ยน ขนมจีน ตอนแรกข้อยบอกว่าให้เพิ่นลวกเส้นมาม่าให้ว่าซั่น เอ๊ะ เส้นมาม่าแบบบ่มี เพิ่นมีแต่เส้นใบๆ ข้อยเลยบ่เอาดอก เลยซื้อมาลวกกินเองว่าซั่น ก็เลยลืมแวะร้าน แวะร้านค้า น้ำ แซ่บ บรรยากาศยามมื้อแลง <coughs> บรรยากาศยามมื้อแลง คนกำลังเลิกงานมา นก ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้ ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือ ถั่ว ข้อยซื้อเป็นประจำละร้านนี้นะ อร่อย บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก สิกินเบิดบ่มื้อนี้ก็ได้ อุ้ย มันเผ็ดอยู่เด้นี่ บักพริก 22 หน่วยละ แม่บ่มีเพิ่นตั๋วข้อยที่ใด แบบว่าบักพริกที่เพิ่นแบบว่าตำแบบนั้น พริกแห้งที่เพิ่นตำแล้วเพิ่นก็ตักใส่ข้อยสองช้อน เอาแม่นสองช้อน สองช้อนนิดหน่อยนะ มันก็เผ็ดอยู่ อร่อย แมงวันหลายพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เลิกงานมา หิวตลอด หิว อยากกินอิหยังเผ็ดๆ จั่งซี้นะ เผ็ดอยู่เด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เผ็ด น่ะ เฮ้ย เผ็ด โอ้ย กินบ่เบิดอีหลีนี่ ข่อยเผ็ดแฮง บ่ไหว เผ็ด กินน้ำอีกก่อน เผ็ด พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เผ็ดคักเผ็ดแน่มาเด้อ คิดฮอดไอติมเลย อยากกินไอติม สิแซ่บ มันเผ็ดคักเผ็ดแน่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ